อ่า
ครับฮัลโหลเสียงดังเลยตกใจหมด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนั่งคุยได้นะ อะไรนะมานั่งในใจเราได้ไหมเขาบอก มีที่ให้นั่งอยู่หรือเปล่า
อ๋อว่างเสมอเหรอจริงเหรอ อย่าให้เห็นมีขวัญใจนะ
เออ
หยอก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  อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
บางคนบอกว่าโอ้ยชอบชอบพี่ปอนมากแต่ว่าหลังเคสเป็นรูปผู้ใดไม่รู้ ผู้ใดบอก
เอางี้ก่อนอย่าว่าแต่หลังเคสเลยวอลเปเปอร์
ไวเฟอร์เป็นรูปใช่
เป็นรูปผู้ใดก่อน
ครับครับ
เอาเป็นรูปเราหรือเป็นรูป Phuwin เหรอเออ
ได้ครับขอบคุณครับ วันนี้หวานจังเหรอ
เออ รูปรูป Phuwin จริงๆใช่ไหมไม่ใช่รูปแฟนตัวเองนะ เอารูปแฟนตัวเองนั่นแหละ เป็นไงจ้าวันนี้ไม่ได้เจอกันนาน นานนานนานของเรามันคือ เมื่อไหร่นะ
งานงานอีเวนต์ล่าสุดของเราใช่ไหมรวมพล
เออ
รวมพลที่ถ้ากรุงเทพครั้งสุดท้ายคือที่ เอ่อ King Power รางน้ำตอนนั้น
King Power ล่ะนะ
ใช่ นานแล้วนะ ประมาณเกือบ
เราไปทำอะไรนะ
เราไปนี่ไงงาน King Power อะ
เอ้ย
รางน้ำที่เราไปร้องเพลงเออใช่ที่เรา
อ๋อที่เสียงที่ฮอมันเสียงดีๆอ่า
ใช่ใช่
โอเคโอ้ก็นานอยู่นะ
โอ้นานอยู่
รู้เลยว่าใช้ชีวิตวันต่อวันมากเดี๋ยวนี้
วันต่อวันมาก
<laughs> ใช้ชีวิตวันต่อวันมากเอาจริงๆพรุ่งนี้ทำอะไรผมยังไม่รู้เลย อ๋อ เอส เอฟอ่าอ่าใช่เห็นไหมผมบอกแล้วผมใช้ชีวิตวันต่อวัน
เอสเอฟ
ผมทำอะไรผมไม่รู้เลย
อะไรนะครับ ไม่หวยแม่นมากจริงเหรอ
ถูกเหรอ
ยังไงถูก ฮะ อ๋อแล้วมันคือเลขอะไรนะที่ใบใบไปล่าสุดเก้าศูนย์แล้วก็ออกเก้าศูนย์ในรอบต่อไปแต่ไม่ใช่งวดงวดไหนอ๋อ อ่าต้องทำบุญหน่อย
อะไรนะ ใบหวยบ้างไหม
อ่านะคุณลองใบหวยที่ผมไม่เคยเห็นคุณใบหวยเลย
ไม่คือ ประเด็นคือ กลัวใบหวยแล้วเขาจะเสียตังค์ฟรี
โอเคเออ
ดังนั้นแทนที่เราใบ้หวยแล้วเขาไปเสียตังค์ให้ ฟรีให้รัฐบาลเขา ช็อต ช็อต ไม่แทนที่จะเอาตังค์ให้เขาเอาตังค์ให้ผมดีกว่าเออเอาตังค์
เออเอาตังค์มาไม่ผมดีกว่า
ยัง save ยัง save
ยัง safe กว่าไงเออแต่เราก็อยากให้ทุกคนแบบว่าร่ำรวยกันไงเราก็แค่อยากใบหวยเพราะจะไปซื้อเองด้วยก็ไม่เคยถูกเหมือนกัน
ใช่ช็อตสุดๆแล้ว งวดนี้มีเลขไหมงวดยี่อืม
งวดนี้
งวดนี้อยากได้เท่าไหร่ อยากได้อะไรสามสิบล้านไหม สามสิบล้านอ่ะ
งั้นถ้างั้นผม
ให้เลขเขาไปสิ
ผมใบหนึ่งสีแล้วกันเสื้อบาสผมมา
โอ้
อะไรนะ ออกไปแล้วด้วย
ออกไปแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เดาอะไรว่าใบใบใบถูกไง
เนี่ยรู้เลยใครติดหวยใครไม่ติดหวยเนี่ยเมื่อกี้ใครใครรีบพูดออกมาว่าหนึ่งสี่ใบไปแล้วเนี่ยแปลว่าซื้อแล้วแล้วไม่ถูก <laughs> ฮะ สักเก้าสิบแปดเลขจะซื้อสองเลขที่เหลือ
เก้าสิบแปด
<laughs> ฉันไม่ต้องไปไหมอย่างนั้น <laughs>
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่งมาด้วยนะ มันมันหลบ
ตอนแรกตอนแรกจูไม่กล้าออกมามันบอกว่าเฮ้ยกลัวกลัว เออ
ไม่ไม่ได้เรียกออกมาอ่ะมา say hi
เซฮายหน่อยเพื่อน
say hi ทุกคนเฉยๆ say hi ทุกคนเฉย
สวัสดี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 
อะไรนะ สนุกครับผมไปเที่ยวกลับมาสนุกมาก
ๆเออมีเอ้ยมีคนไปศรีสะเกษมานี่นะเป็นไง
ใช่กลับกลับไปพักผ่อนมาแล้วก็กลับมากรุงเทพเมื่อวานนี้เลย
อ่าได้ข่าวว่าเห็น
อ่า
นี่คุณภูมิใจกับการได้ล้างรถถึงขนาดต้องลง story เลยเหรอ
โอ้ผมไม่ได้ล้างรถผมเอารถไปซ่อม
อ้าว นึกว่าแบบไม่ได้ล้างรถมาหลายเดือนแล้วก็เลย
อ่า ผมผมเอารถไปซ่อมแบบว่าอ่ามันมันขูดไงก็เลยเอาไปซ่อมสักหน่อย
ถ่าย อ๋อ
ใช่อ่า
อ๋อนึก
คุยกับจุงด้วย
นึกว่า นึกว่าอวดรถที่ครับ
ว่าไงเพื่อน จริง
ไม่เลย คือจริงๆแล้วอ่ะเอาจุงมาคือเหมือนมาเรียกคนมาดูเนี่ยแหละเหมือนเวลาเขามีแมวกวักหน้าร้านอ่ะ
เรียกอะไรนะครับ เรียกน้องจุง
ไหนลองสิ
น้องจุงครับน้องจุง น้องจุงน่ารักไหมครับ อะไรครับน่ารักโอ
น่ารักไหมครับ
้
โอ้จริงๆวันนี้มาดูว่าแบบไอ้ดอมแบบดอมข้างๆเขาทำไงกันแบบเวลาแบบมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาสักหน่อยมาสักหน่อยเอ้ยเว้ยผมโทษทีเผื่อพูดออกไมค์
วันนี้เพื่อน Phuwin เขาใส่เสื้อกล้ามมาด้วยนะครับ
อะไรนะครับ จุงอะไรนะ จุงกวักนะพูดกวักได้ไหมเขาบอกกวักได้ไหม
อะไร
กวักแบบนั้นนะเออทำหน่อยแล้ว
ภูภูงินอ่าฮะ โอ้โห สเต็ปไม่ธรรมดามีขาด้วย
เออ step หน่อยโชว์ step
เฮ้ย
เออ
มามีตายตายแบบประชากรมามี เอ้ย
เออ
มึงอย่ากระโดดเยอะเดี๋ยวมามีตายกันหมดแล้วนะ
เออเดี๋ยววันนี้ตายหมดนะ
เดี๋ยวมันมันไม่เหลือมามี
ใหญ่มันมีตายวะ
โอ้ย เมื่อกี้นี้เมื่อกี้ไม่ใช่อะไร Phuwin Phuwin บอกว่าร้อนอยากถอดจังเลยแต่ไม่กล้า โชว์หน่อยสิว่าหนูไม่เด็กแล้วนะแม่บอกมาเออ บอกว่าหนูไม่เด็กแล้วนะโชว์เข้าไป ถ้าร้อน เดี๋ยวโชว์แล้วร้อนกว่าเดิม
คือผมไม่ใช่ดังณัฐชัยไงที่จะมาถอดแล้วก็เบ่งกล้ามให้ดูอ่ะ
ผมจะบอกอะไรให้ ตอนแรกตอนแรกดังจะมาด้วย แต่ดังดังดังตอนแรกดังจะมาด้วยแต่ว่าอยู่ดีๆก็บอกว่าตัดผมยังไม่เสร็จไม่มาแล้ว
ว้าว
อดเลยนะเพื่อนเนาะ เกือบครบแล้วเนาะ
ก็แยกกันตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ไปร้านทำผม ตัดผมสองชั่วโมงยังไม่เสร็จเลย
นั่นน่ะสิไม่รู้ตัดผมหรือว่าหนีกลับบ้านไปแล้ว คุณก็โทรหาสิ
โอ้ ไม่เป็นไรเขาน่าจะอยู่กับพ่อแม่ ใช่ไหม
เออ คุณก็ทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อแม่เขาด้วยตอนแรกอะ
อะไรนะฮะ
ชอบแกล้งชอบแกล้งตลกอีก ว่าไงเพื่อน
เก็บกวาดสมองที่ไร
สมองใครเอ่ย
อะไรนะครับ
สมองใครเอ่ย
ของครูเอง เออ
เลิศจริงๆอะไรจ๊ะ
สาวว่าเยอะไหมครับ เยอะใช่ไหมเป็นตุเป็นตะไหมครับ แม่เลิกเป็นตุปะตะเพื่อหนูได้ไหม ยากเนาะยากเนาะ ยาก อ๋อ
อ่ะเราเดินหาแฟนๆทั้งนู้นไหนก็ได้เขาแบบว่าเผื่อเขาแบบ อะไรนะ น่ารักขี้ขู่เหรอ so cute ผม so handsome อ่ะดิโทษที
เฮ้ยปอนปอนลองเดินมาทางนี้หน่อยดู
ทำไมเพื่อน
เดินมาเลย
ทำไมวะ
โอ้โห
มีอะไรครับ
บอกเลยนะไม่ธรรมดาคนปกติเขาเดินกันอย่างนี้ บอกพอสั่งให้มันเดินปุ๊บ
เออกูว่าคนไม่ธรรมดาน่าจะคนที่ไม่ปกติน่าจะมึงแล้วแหละเพื่อน
โอ้ เดินมาทางนี้หน่อยดู
ทำไมเพื่อน
เดินมาเลย
ทำไมวะ
โอ้โห
มีอะไรครับ
บอกเลยนะไม่ธรรมดาคนปกติเขาเดินกันอย่างนี้ บอกพอสั่งให้มันเดินปุ๊บ
เออกูว่าคนไม่ธรรมดาน่าจะคนที่ไม่ปกติน่าจะมึงแล้วแหละเพื่อน
โอ้
เอ้ยอ๋อ อะไรไงครับคุณ
Phuwin นี่มันหล่อจริงๆเนาะ
เออ
หล่อแบบปลาล่ำปลาเหลือ
เออ
หล่อแบบเหลือเฟือ
เหลือเฟือ
มึงเอาศัพท์พวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ศึกษามาเยอะเลย
อะไรนะ
ศึกษามาเยอะ
พี่พี่ก็
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้คิดสดป่ะเนี่ยไอ้กวาดพื้นแล้วก็บอกว่าเก็บกวาดอะไรไหลน่ะ
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
อ๋อ
กูมีคลัง
เป็นคลังศึกษามาเยอะ
ใช่จำจดจดไว้
รู้เลยนะว่าติด Twitter อะ
ฮะ
รู้เลยนะว่าติด Twitter อะศัพท์พวกเนี้ย
ติดใจ
ฮะ
เออติดใจ
ติดใจอะไร
อะไรนะ
ดีใจแล้ว
อะไรนะ ผมไม่ติด
เนี่ยเนี่ยรูปดังเลยฮะ
อุ้ย
เต็มเต็มเมืองเลย
เนี่ย
โทษทีครับอยู่ข้างหลังก็ได้
spoil สตาร์ลิมปิกหน่อย
อ่า
มันมีอะไรให้ spoil อ่ะมันคือแข่งกีฬา หรือจะให้ spoil ว่าใครชนะอันนั้นคือล็อกมงนะอันนั้นไม่ได้นะ หาใครเล่นบ้างเหรอ ไม่รู้ <laughs> ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้แบบพยายามการสปอยเลอร์ด้วยนะไม่รู้กันจริงๆอ่ะใครเล่นบ้างสตาร์ลิมปิก
พี่เปิด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ดูได้ไหมครับ มันน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
คือพวกผมอ่ะก็ไม่รู้จริงๆจริงๆไม่ได้โกหก
อ่า
แต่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  มีมินิโชว์นะ
อ่า บอกเลยเฮ้ยเราห้ามเรียกว่ามินิเพราะว่าเราจัดที่ Impact เว้ย
อ่าเราต้องเรียกว่า
คอนเสิร์ต
โอ้ย
เออ บอกเลยยิ่งกว่า Super Bowl
คอนเสิร์ตเลยเหรอ โอ้ย
นี่รีฮันน่ารีฮันน่าเขาเต้นยังไงนะ อะไรนะนี่รีฮันน่าเขาเต้นแบบท้องใช่ไหม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปอนอุ้ม Phuwin แล้วเต้นให้ดู
อุ้มแบบนี้นะ
ฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ่ะ
อย่างนี้เลย
แล้วจุงจะอุ้มดังเลยเต้นด้วยไหม
เอา เอาอย่างนี้ดีกว่ากูกูอุ้มมาเยอะละ
อุ้ย
ให้เขาอุ้มกูบ้าง
อุ้ย
ฮะ
ส่วนอันนี้อุ้มกูเยอะแล้วเหมือนกัน สลับกันนะสลับกัน
เออเมื่อกี้มันก่อนเข้างานนะมีคนมี มีแฟนคลับสองสามคนเขาบอกว่าน้องจุงรู้ไหมทำไมต้องเรียกว่าน้องดัง
เซ็กซี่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 
สมาทรงสมาธิหายกันหมด ไม่มีสมาธิแล้ว มึงรู้ไหม
มันแค่ร้อน
กูจะนะ กูจะบอกกูจะบอกอะไรให้
ร้อนกว่าเดิมอีกเนี่ยเหลือหมดแล้ว
มึงมึงมึงใส่เสื้อ กับมึงไม่ใส่เสื้อมวลกล้ามเนื้อก็เท่ากัน
อะไรนะ
ยกเลยเพื่อนไหนลองลองยกบอลให้ดู
ถอดมันไม่ใช่เสื้อกล้ามอ่ะดิครับโทษทีครับมันไม่ใช่เสื้อกล้ามมันถอดแล้วก็คือพอแล้ว อ๋อแกะไม่ออกอ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ไม่มาไม่มา
โซ เออไหนวะ นี่นี่นี่มีเด็กนักเรียนเจ้านี้พ่อแม่รู้ไหมเนี่ยมามาหวีดผู้ชายเนี่ย หยอกหยอกหยอกนะหยอก
เอ้ย จำเล่น งอนแล้วฝั่งเนี้ยงอน
ถอดถอดบ้างไหม
งอน
ถอดบ้างไหม
งอนอยู่
ไม่มีอะไรเห็นเพิ่งลงทวิตเตอร์ผมเคยสิบแปดแล้วลงรูปถอดเสื้อ
บางอาจมาก อะไรนะ
แหมโชว์ซิกแพค
น้องบางปอนเอ้ยได้
โอเค
โชว์หน่อยเป็นก้าหน่อยนี่หนูไม่เด็กแล้วนะครับมาหมี เออหนูไม่เด็กแล้วนะเออ
อะไรนะ ทำไมอ่ะ เอาจริง ร้อนกว่าเดิมอีกเนี่ยทุกคนแซวอย่างเงี้ย
ขอเสื้อกล้ามไหมล่ะ มีแต่คนร้อน
มึงเหลือให้กูใส่บ้างนะ
อะไรนะ
เหลือให้กูอย่างน้อยมีอะไรปิดบังบ้างนะ
เออ ดีดีดีเว้ยมัน แบบอีกนิดนึงมามีแถวหน้าก็จะเป็นลมมาแล้วมั้ง อะไรนะครับ ผมใจเย็นมากครับ
อะไรนะ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ถ่ายยังไม่มีนะ ครับ อันนี้อันนี้ผมเห็นเห็นอยู่นะในทาง TikTok อะครับพ่อ โอ้ Where you from?
ฮัลโหลฮัลโหลรู้สึกฝั่งนี้ห่างเหินเป็นไงบ้างจ้าฝั่งนี้
อ๋อนี่มาทริปกับซิ
ร้อนใช่ปะ นี่นี่ขนาดหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวสามวันของเราเนี่ย ฮะ พรุ่งนี้ร้อนพูดจริงปะ
ร้อนพรุ่งนี้ร้อนแล้วครับ
นี่ฉันจะไม่ได้เปิดพัดลมนอนแล้วเหรอ โอ้น่าเศร้า ก็เดี๋ยวไปเอาสักครบแหละสักกัน สอบได้สิ ได้
ช่างทำผมเก่งไงช่างทำผมเก่งไง
ได้ ทำได้โอ้ส่งมา
เนาะ
แต่ละคน
ทำบ่อยๆช่างก็คือผมผมดี อ๋อ บอกพี่สำลีนะ
ดีนะวันนี้ได้ไปเหยียบตึกวิศวะร้อยปีเนี่ยตึกที่ร้อยปีไปครั้งหนึ่ง
เออ
ได้ไปสอบบ้าง ข้างบนเป็นไงบ้างครับเหนื่อยเปล่า
ข้างบนร้อนไหมเจ๊
เอาจริงพระข้างบนน่าจะเย็นกว่าตรงนี้
เออนั่นน่ะสิ
เจ้าข้างบนเย็นไหม ฮะ ลองขึ้นมาไหม อุ้ย น่าสนใจแต่ไม่แต่ไม่ค่อยอยากโดนด่า <laughs> แล้วคนมุม บี ที เอส อะเป็นไงตรงนั้นอะ อันนี้คือ
เอ้ย
อะไร
มาจากชั้นนู่นเลย บี พี เอส ชั้นไหนเนี่ยหนึ่งสองสามชั้นสาม
ยังไง ตรง บี ที เอส อะเป็นไง
ครับ
พอเห็นอยู่ใช่ไหม ไม่ลงกันมาเหรอ
ไหน
ไม่ลงกันมาเหรอ ฮะ เอาอยู่อยู่ตรงนั้นเห็นชัดกว่า อ่า โอเคโอเค ขยี้จากแต่ละคน
อะไรนะ ทริมาคาสิ ครับ
ไปไปผมไปผมไปผมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อไปไปไป ไปโอ้โหโทรศัพท์สวยจัง รู้สึกว่าเป็นเรียวมีสิบเอ็ด ห้าจี
ใช่วิวมีสิบเอ็ด
เออสวย
ห้าจีนี่
สวยมากเลยโอ้โห
โอ้ขายขายของเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
สุดๆอะผมไปศรีสะเกษมาผมยังเห็นเลยเนี่ย
อุ้ยขายของเก่งขนาดนี้เขาควรจ้างเป็นพรีเซนเตอร์นะ
เออ เออก็โอ้โหนั่นน่ะสิ
เออ
เออเป็นด้วยกันว่าล่ะพรีเซนเตอร์อะ
เออหรือแบบจ้างต่อจ้างต่อ
อะไรนะครับ
จ้างต่อสักแบบหกเดือนเป็นปีหนึ่งไหม
เออจะจะจ้างไปอีกสักแบบยาวๆก็ดีเหมือนกันนะเออโทรศัพท์ดีขนาดนี้ใครก็ต้องอยากใช้
นี่
นี่แหละ
อ่ะ งั้นถ้าเราจะมา ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อ่ะ ถ้าผม อะไรนะ วี อาร์ เลยนะ วี อาร์ V
วี อาร์ คิว สามเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย วี อาร์ คิว สาม
หลังจากกลับมาจากโอซาก้าก็เอาแล้ว
โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย วี อาร์ คิว สาม อีกเดือนหน้าดูเลยอะ
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
เอาก็คุณดูสิ
อ๋อแต่ผมบอกเลยนะ วี อาร์ น่ะผมผมชอบมากเลยนะ
อ่าทำไมชอบทำไมทำไมชอบทำไม
ผมชอบมากเลยเพราะว่าผมผมแบบอยากเล่นเป็นวิศวะไงผมชอบมากเลย character
อ่า
character มันหล่อเกินอ่ะมันหล่อกว่าผมอีกเออผมเลยชอบไง เออ
หมายถึงอะไร
หมายถึง character ไงเออ
อ่า แล้วยังไง character คนที่เล่น character นั้นเขาก็หน้าเหมือนกันนะ
เออหน้าเหมือนกันดิก็ก็ตัวละครมันหล่อไง
อื
เออคนเล่นก็ต้องหล่ออยู่แล้วสิครับ
ม อื
นี่
ม
เออ
ชมเก่งสุดๆชมเก่งสุด
นี่แต่ผม แต่ผมเชื่อว่าคนน่าจะหลงรักพีมนะเพราะว่าเป็นเด็กศิลปกรรมมันรู้สึกว่าแบบ มันดูเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่แบบว่าดูเฟี้ยวดีอ่ะเออ
ๆมีบรรจุมีบรรจุ
นะ จบด้วย
อะไร <laughs> เป็นไรครับ ฝั่งนี้เป็นไร เนี่ยนั่นแหละก็เดี๋ยว วี อาร์ ก็ เร็วๆนี้แหละอยาก
เร็วๆเร็วๆนี้
อยากจะพูดวันที่แต่ว่าไม่อยากโดนด่าเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับรอกันไปก่อนนะครับผม ครับ อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ถ่ายตอรี่กันได้ไหมจ๊ะ ฮะไม่ไม่ถ่ายเหรอ เออโอเคโอเคได้ไปถ่ายตอรี่กันนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วสักหน่อยเหรอ
หนึ่งสองสาม สวัสดีครับ
โอ้เป็นพระเจ้าเลยเหรอ
จะถ่าย TikTok ก่อน เธออยากถ่าย TikTok ถ่าย TikTok อะไรอ่ะ
ฮะ เพื่อน มึงต้องพักคอนเทนต์มากนะ เออเดี๋ยวดูหน้าเขาเดี๋ยวดูหน้าเขาก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะลองลอง pitch มาก่อนจะถ่าย TikTok นี่คือจะถ่ายอะไร
ใช่ไหม
ชวนผมเต้นชวนผมเต้นเพลงที่แทมินแทมินเชนี่
เต้น นี่ จากเริ่มจากฝั่งนู้นใช่ไหม เป็นเวฟ ไปฝั่งนู้น ฮะ คนไทยสามัคคี ชื่อว่า
มึงดูหน้าพ่อ
ไม่คนไทยไปเรื่อย น่าใช่นะนะพ่อคือกบกบแบบ สุดๆ ไปแล้วครับโอเคได้ครับทุกคนขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันนะ อีก เราเจอกันอีกอ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้ได้เจอพรุ่งนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับบ๊ายบาย
เจอกันนะครับทุกคนขอบคุณคนข้างบนนะครับผมทุกท่านแล้วก็คนทาง
บ๊ายบาย
บี ที เอส ด้วยนะครับ
เจอกัน
บ๊ายบายครับขอบคุณครับ โอ้ย
เออพี่แจ๊คขออย่างหนึ่งนะครับ ไม่ตามน้องไปแล้วเนาะเพราะว่าผู้พี่ๆเขาดูแลลำบากเมื่อกี้มีนกเมื่อกี้มีคนล้มด้วยอ่ะก็น่าจะเจ็บนะลูก เพราะฉะนั้นลากันตรงนี้นะ ไม่ไม่ตามน้องไปเดี๋ยวนะขอบคุณนะคร
บ๊ายบายบ๊ายับายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ ขอบคุณนะครับกลับบ้านกันดีนะครับทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย